สังฆังสรณังคัจฉามิ พุทธัสสะนะโม สเมตตาพระทัน
เราขอแสดงความชื่นชมคุณหมอที่กลับมาปาระอีกครั้งหนึ่ง เราขอต้อนรับสู่บ้านพักของท่านด้วยความอบอุ่น
กับผมในนามของตัวแทนของ เจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นลูกหลานของท่าน ดีดีดีใจมากๆที่ได้กลับมาทำหน้าที่
นะครับ ประเคนปัจจัย
ครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับที่ ผมและทีมทุกคนได้กลับมา ทำงาน ที่โรงพยาบาลท่าตูมอีกครั้งหนึ่งตูมนี้เป็นโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลของชุมชนฉะนั้นบริการอะไรที่เป็นการลดภาระของประชาชนเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของชาวบ้าน ชาวโรงพยาบาลท่าตูมต้องยึดตรงนี้เป็นหลักอันดับแรกแล้วก็เราก็จะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ คือเรื่องวางเรื่องอื่นๆไว้แล้วก็มุ่งที่ที่จะดูแลดูแลประชาชน
รู้สึกว่าชาวท่าตูมนะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะนับตั้งแต่ที่ท่านได้ออกไปนะครับก็ชาวบ้านบ่นกันมากเลยว่ามาโรงพยาบาลก็ ไม่มีบุคลากรในการรักษานะครับทำให้ก็ลำบากมากนะครับ ทางชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านของเรานะครับก็เต็มที่นะครับที่พยายาม เอาตัวของท่านกลับมาให้ได้จนถึงวันนี้นะครับได้
บางคน ไม่พอที่จะเสียชีวิตกลับมาเสียชีวิตเพราะไม่มีแพทย์รักษาเพราะฉะนั้นการที่แพทย์กลับมาในวันนี้ทั้งชุด ทั้งทีมของท่านนะครับ ชาวอำเภอท่าตูมยินดีก็ดีใจมากๆเลยครับ
ร้องทุกข์จากราษฎรที่มารับบริการว่ามาโรงพยาบาลท่าตูมแล้วทำไมไม่มีหมออยู่รักษาพอดี กำลังมีเรื่องวุ่นๆอยู่ก็เลยว่าทำยังไงจะได้หมอชุดเก่ากลับมาคืนก็วันนี้ นายแพทย์ยุทธนาวนาโพกลางก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่าตูมได้กลับมาก็ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดีครับผม
ไปออกมาเลยเนี่ย